ช่างครับผมไปเปลี่ยนลูกปืนล้อมาทำไมไฟ เอ บี เอส มันโชว์ ก่อนที่ ไปเปลี่ยนลูกปืนล้อเนี่ย ไฟไม่โชว์นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จไฟ เอ บี เอส โชว์ ผมกลับไปที่ร้านเดิม ที่ร้านเดิมเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับ เบรก เอ บี เอส นะครับ ลูกปืนล้อก็ส่วนลูกปืนล้อ เบรก เอ บี เอส ก็เป็นระบบ เอ บี เอส มีคำถามเข้ามานะครับว่าไปเปลี่ยนลูกปืนล้อแล้วไฟ เอ บี เอส โชว์นะครับ ก่อนเปลี่ยนลูกปืนล้อเนี่ย ขับรถไปเนี่ยมันมีเสียงหอนของ ลูกปืนล้อนะครับ เสียงดังมากนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนลูกปืนล้อเสร็จเนี่ย อาการหอนหรือว่าอาการเสียงดังของลูกปืนล้อเนี่ยก็หายไป แต่ได้สิ่งที่ทดแทนกลับมาก็คือไฟโชว์นะไฟ เอ บี เอส มันโชว์นะครับ แล้วก็ระบบระบบเบรกมันก็ทำงานไม่เต็มที่นะครับ เนื่องจากว่า เมื่อไฟ เอ บี เอส โชว์เนี่ย ระบบเบรกเนี่ยมันก็จะกลับไปเป็นระบบโบราณสมัยก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลูกปืนล้อนะครับสำหรับรถ mitsubishi mirage นะครับ รถ Eco Car นะครับ อาการของเขาก็เหมือนที่ผมบอกไว้นะครับ เปลี่ยนลูกปืนล้อแล้วไฟ เอ บี เอส โชว์นะครับ วิธีการในการเปลี่ยนผมรีวิวให้ดู เป็นขั้นตอนก็คือถอดลูกปืนล้อออกมานะฮะ ที่สำคัญข้อควรระวังนะครับในการถอด ตัวสายเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะฮะที่มีน็อตยึดเบอร์สิบเนี่ยต้องระมัดระวังมากเลยนะครับ ค่อยๆถอดออกมานะครับ หลังจากที่ถอดออกมาเสร็จนะฮะเราก็จะต้องใช้เครื่องนะฮะอัด ลูกปืนล้อนะครับ ตัวของลูกปืนล้อเนี่ย ลูกปืนล้อตัวใหม่เนี่ย เราก็ต้องใส่เข้าไปให้ให้ตรงนะครับ แล้วก็ทำการอัดลูกปืนล้อ นะโดยใช้เครื่องไฮดรอลิกอัดลงมานะครับ มีคำถามก็คือถ้าไม่มีเครื่องไฮดรอลิกล่ะ ทำยังไง ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว ผมรีวิวให้ดูอีกนะขอ ขอขอเป็น อี พี หน้านะฮะแล้วก็จัดสถานที่ให้เรียบร้อยนะฮะไม่มีไฮดรอลิกนะฮะเดี๋ยวจะเปลี่ยนใช้ได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันต้องใช้ พื้นที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะเพราะว่า ตรงที่ผมทำงานที่เป็นแท่นอัดไฮดรอลิกเนี่ย มันมีความแคบนะครับ จะไม่ใช้ไฮดรอลิกในการอัดลงนะครับหลังจากที่ผมอัดลูกปืนล้อออกแล้วก็อัดลูกปืนล้อเข้านะครับมันจะต้องมีการอัดออกอัดเข้านะครับแล้วเรา ต้องใช้ ปิ้นนะครับ ใส่เข้าไปกันลูกปืน ล้อเนี่ย มันหลุดออกจากเบ้านะหรือว่าหลุดออกจากเสื้อของลูกปืนไปนะอันนี้ที่สำคัญเลยนะเราต้อง ใส่ปิ้นปิ้นล็อกเข้าไปก่อนนะครับ แล้วแต่เขาออกแบบนะครับบาง ยี่ห้อนะครับ รถรถบางยี่ห้อ มันใส่ปิ้นล็อก ท้ายสุดนะหรือว่าใส่ปิ้นล็อกปิ้นล็อก <laughs> เออลิ้นพันนะ ใส่ปิ้นล็อกนะครับ ตรงข้างหลังนะครับแต่นี่มันใส่ก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะใส่ตัว เบ้าดุม ลูกปืนล้อเข้าไปนะแล้วทำการอัดมันนะครับ แล้วแต่เขาออกแบบมานะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยลูกปืนล้อเนี่ยมันจะมีหน้า A กับหน้า B นะครับหน้าที่เข้าไปสัมผัสกับตัว เซนเซอร์ เอ บี เอส นะครับอันนี้ต้องระวัง ที่เราอัด ลูกปืนล้อลงไปเนี่ย เราต้องหมุนไปด้วยนะครับเพื่อให้มันลงไปตรงๆนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาอัดลูกปืนล้อเข้าไปเนี่ย ถ้ามันมีการขัดตัวนิดเดียวเนี่ย ตัวเปลือกนอกของลูกปืนเนี่ยมันจะร้าวนะครับพอมันร้าวแล้วเนี่ย มันใช้ไม่ได้เลยนะลูกปืนล้อจะมีเสียงดังเลยถึงแม้เราจะเปลี่ยนลูกปืนล้อใหม่เข้าไปแล้วแล้วนะครับแล้วเวลาเราอัดไม่ตรงเนี่ย ตัว เสื้อตัวนอกเนี่ย มันจะแตกมันจะร้าวได้นะครับเมื่อมันร้าวเนี่ย ตัวที่เป็นบ่าของตัวลูกปืนที่มันจะวิ่งไปวิ่งวิ่งรอบเนี่ย มันจะเกิดการสะดุดนะครับเพราะว่ามันมันร้าวนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ตอนผมทำใหม่ๆเนี่ยผมก็เคย พลาดเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่รู้เทคนิคนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันอัดลงไปนะครับมันมันฝืนธรรมชาตินะ เวลาอัดเนี่ยมันจะต้องเป็นธรรมชาติอย่า อย่าฝืนมันนะครับคือถ้ามันฝืนปุ๊บเนี่ยเราต้องหยุดนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆเราก็ไปดูที่เกจ ที่เป็นวัดแรงดันของน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยเราก็ต้องไปดูมันนะครับถ้าเกิดมันเลยขึ้นไป มากเกินไปเนี่ยมันนั่นนั่นก็แปลว่ามันมีมีความฝืดแล้วอันนี้ต้องระมัดระวังนะฉะนั้นเวลาอัดเนี่ย จะต้อง ดูหลายๆอย่างเลยนะครับผม ก็ควรระวังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เวลาเรา อัดลงไปนะครับ เวลาอัดไอตัว แกนของ ตัวเพลาเนี่ยลงมาเนี่ย เราจะต้อง อัดแบบ ค่อยๆอัดลงไปนะครับถ้าเรารีบร้อนอัดลงไปเนี่ยมันจะทำให้ ตัว แกนแกนในของลูกปืนเนี่ย มันมันมันร้าวได้อีกเหมือนกัน มันมีข้อควรระวังเยอะแยะเลยนะฉะนั้น ต้องต้องระมัดระวังนะ ผมก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังหมดนะฮะสำหรับในการ ทำงานนะครับ อีกข้างหนึ่งเราก็อัดเหมือนกันนะแล้วก็ใส่ปิ้น ปิ้นล็อกตัว ลูกปืนล้อนะครับเข้ากับเสื้อของลูกปืนล้อนะ ก็ล็อกให้มันเรียบร้อย ก่อนที่เราจะอัดแกนของ เสื้อเพลาตัวนอกนะครับใส่เข้าไปนะครับ อัดเรียบร้อยเสร็จนะครับเราก็ จะนำไปประกอบนะครับเวลาประกอบก็ต้องระมัดระวังในสาย เอ บี เอส ด้วยนะครับแล้วก็ในตัวของลูกปืนนะครับ ต้องจำให้ดีนะครับว่าฝั่งที่เป็นตัว เซ็นเซอร์ เอ บี เอส กับฝั่งที่ไม่ได้เป็นเซ็นเซอร์ เอ บี เอส เนี่ยมันอยู่ในหน้าไหนนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับมันจะมีคู่มือใน ในในตัวของลูกปืนล้อมานะครับถ้าถ้าซื้อลูกปืนล้อ ตัวดีๆมาเนี่ยมันจะบอกบอกตำแหน่งให้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปประกอบเข้าไปรถและเดี๋ยวผมก็จะลองลองรถนะครับเพื่อจะดูให้เห็นว่ามีไฟ เอ บี เอส โชว์หรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวของ Mitsubishi Mirage เนี่ยมันมี ความคล้ายกับตัวของ Toyota Vios นะครับเพราะว่าการเปลี่ยนลูกปืนล้อเนี่ยหัวใจหลักของเขาก็คือไฟ เอ บี เอส นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับผม คลิปนี้ก็หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเจอปัญหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนลูกปืนล้อแล้วก็ไฟ เอ บี เอส โชว์นะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่จะเปลี่ยนลูกปืนล้อเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไฟ เอ บี เอส ด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากเมธพาไปนะครับ มีรถมีเมธเพื่อนคนใช้รถนะครับ เจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร คลิปนี้สวัสดีครับผม